หินเนาะ นี่ เห็นไหม จับเต่า3ตัวคุณอาจมองหาโขดหินที่มีขนาดใหญ่นะครับทางด้านทิศตะวันตกของทะเลสาบนี่มาตามนาแล้วตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เต่าจะอาศัยตรงที่มีโขดหินนะครับนี่เราก็ตีไปเลยทุกคน ตีไปข้างๆโขดหินนั่นแหละ ตุ้ม นี่ไงครับนี่เห็นหลอดขึ้นไหมครับเมื่อกี้ตัวที่2นะซึม3ตัวครับทุกคน นี่เราก็จะได้ภารกิจได้เหยื่อมานะครับนี่ เรากดรับเหยื่อก่อนนะครับแล้วก็ออกไปรับภารกิจครับ นี่สัตว์ประหลาดเหล่านี้นะครับอยู่ทั่วทะเลสาบแต่ชอบล่าเหยื่อในเวลากลางคืนนะครับทุกคนกลางคืนนี้เราสามารถตกเวลาไหนช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับช่วงพีคแนวหน้าช่วงไม่พีคเลย1โล9นะครับ เกือบ2โลครับตัวนี้ น่าจะใหญ่สุดแล้วมั้งนี่ มาก็มาสวัสดีเพื่อนๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับวันนี้นะก็จะพาล่าสัตว์ประหลาดไทแรโนเสาร์กันเนาะ มารับภารกิจก่อนนะครับเขาให้ไปล่าเต่านะครับนี่แค่เต่า3ตัวเนาะทุกคนเนาะ ไปเรากดรับไปเลย นี่นะครับแล้วก็เข้าบ่อไปนะครับ อย่าลืม ซื้อการ์ดไปด้วยนะครับนี่ซื้อตั๋วไปเราจะได้ monster ออกไปด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็อาจจะมองหาโขดหินนะครับเพราะว่าเต่าจะอาศัยตามโขดหินเนาะ นี่ เห็นไหม จับเต่า3ตัวคุณอาจมองหาโขดหินที่มีขนาดใหญ่นะครับทางด้านทิศตะวันตกของทะเลสาบนี่มาตามนาแล้วตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เต่าจะอาศัยตรงที่มีโขดหินนะครับนี่เราก็ตีไปเลยทุกคน ตีไปข้างๆโขดหินนั่นแหละ แล้วก็หมุนกลับมาดูนะครับ ก็อาจจะติดนะครับ ส่วนใหญ่จะติดเลยนะครับหากใครตีมาตรงนี้เนาะ เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆบ่อนี้ นี่มาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะใช่หรือเปล่า ตุ้ม นี่ไงครับนี่ ทูเรนหรือเปล่าเขาเรียกนะครับเต่านะครับ นี่ตัวแรกได้เหรียญเอ้าได้ภารกิจด้วยทุกคน ภารกิจตกเต่าเลยเสร็จเราเลยครับ มา3เหรียญซะด้วยไหนลองตีใกล้ๆดูสิ ปึ้ง นี่แล้วหมุนเข้ามาแล้ว ติดไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึด นี่เด้ เอา เชล ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีหอยด้วยแล้วก็มีเต่าด้วยนะครับนี่ไปลองตีไปตัวไกลดีกว่า ตีให้มันคาบเกี่ยวนี่ ตีลูกไกลแล้วให้มาเกี่ยวกับลูกสองด้วยเผื่อมีฟลุกนะครับ ตัวนี้จะ ปิ้งใช่แล้วครับนี่เห็นหลอดขึ้นไหมครับเมื่อกี้ตัวที่สองนะครับ นี่ได้เต่าด้วย ดุกดิกดุกดิกเลยครับ เหมือนเดิมนะครับให้มันคาบเกี่ยวครับ เดี๋ยวมา สัก10 กว่าเมตรแล้วก็ ถ้าเหยื่อลอยขึ้นเราก็หยุดไว้นะครับ นี่ให้มันลงมาเกี่ยวก้อนที่สองนี้ด้วย ถ้าก้อนแรกไม่ถูกนะ ก้อนแรกไม่น่าถูกแล้วครับนี่ เห็นไหมลอยขึ้นแล้วหยุดไว้ก่อน มาค่อยๆหมุนมาใหม่ ไม่ได้หมุนเร็วนะครับหมุนปกติครับหมุนเรื่อยๆมาแล้ว นี่ ซึม3ตัวครับทุกคน นี่เราก็จะได้ภารกิจได้เหยื่อมานะครับนี่ เรากดรับเหยื่อก่อนนะครับแล้วก็ออกไปรับภารกิจครับ นี่ ทีนี้เขาให้ล่ามอนเตอร์ไทแรโนเสาร์10ตัวนะครับทุกคน เราก็ใส่เหยื่อไปเลยใส่เหยื่อไปเลยนะครับ คัน test 5 โล 6 โลเหมือนเดิมนะครับ ไปตก นี่สัตว์ประหลาดเหล่านี้นะครับอยู่ทั่วทะเลสาบแต่ชอบล่าเหยื่อในเวลากลางคืนนะครับทุกคนกลางคืนนี้เราสามารถตกเวลาไหนช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับช่วงพีคแนวหน้าช่วงไม่พีคเลย ช่วงแรกๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาล่าเหยื่อตอนกลางคืนอยู่แล้ว มีทั่วทะเลสาบนะครับทุกคนไม่สามารถไม่ตีตรงนี้ก็ได้ขยับไปเรื่อยๆครับชนะเจ้าตรงนี้แหละ พอดีได้ตกเต่าอยู่ตรงนี้ครับ ชนะจะตกตรงนี้ให้ดู นี่ตีไป แล้วก็ใช้ท่า stop and go นะครับหมุนเข้ามา มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ นี่ หมุนเรื่อยๆนะครับหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดเนี่ย มาดูกัน จะได้หรือเปล่า ท่าทางจะฟาวนะครับ อีกครั้งแรก อ้าวไม่ฟาวครับทุกคนมาแล้วนี่แหละ แต่ไม่ใช่จะเข้าแต่ทาราโนเสาร์นะปลาเท้าทุกตัวก็เข้าหมดนะครับ นี่มาดู อึ๊บ มาแล้วตัวแรก เพราะว่า ตอนกลางคืนส่วนใหญ่นะครับเจ้าตัวนี้จะออกล่าเหยื่อนะครับ เราก็เลยจะได้ตัวนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวอื่นก็กินเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันจะล่าเหยื่อดุดันกว่านะครับนี่ ไปเฟียงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนหยุดหมุนหยุดนี่แหละครับ มาดูกัน ว่าจะได้หรือเปล่าไหมเข้าแล้ว หมุนมา ครับ เฮ้บ นี่ทุกคนมาแล้ว ตัวที่2แล้วครับโอ้โหมีตั้ง10ตัวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นแบบรวดเร็วให้ทุกคนดูแล้วกัน ตัวที่3ครับ นี่ มาดูตัวต่อไป ตัวที่4นะครับทุกคน ปึ้งนี่ตัวที่4แล้ว หมุนแบบรวดเร็วเลยครับ ตัวที่5นะครับเพราะว่ามีตั้ง10ตัวนะครับเรามาคอยดูคอยลุ้นทีละตัวมันก็นานอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับนี่ตัวที่6แล้วก็มาดู ตัวที่7ของเราโอ้โห7 1โล9นะครับ เกือบ2โลครับตัวนี้ น่าจะใหญ่สุดแล้วมั้งนี่ ปึ้งตัวที่8ครับโอ้โห ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตัวที่9ครับทุกคน ทำไมเล็กลงทีนี้ มาดูอีกตัวสุดท้ายของเรา ตัวที่10ครับทุกคนเรียบร้อยนะครับภารกิจล่าไทแรนโนเสาร์ของเราก็ได้มาแล้วนะครับนี่ครับคือโล่ที่เราจะได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ